สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็มีกับตัวละครที่ชื่อว่า Johnny นะครับ ซึ่งวันนี้นั้นนะครับผมไม่ได้จะพาทุกคนนั้นมาเล่น Johnny สายเก็บเลือดหรือว่าสายโจมตีนะครับ เพราะว่าวันนี้นั้นผมจะพาทุกคนนะครับมาเล่น Johnny โดยที่จะใช้ add-on คุณปู่ที่มีชื่อ add-on ว่า Suffocating Grip นะครับ ซึ่ง add-on นี้เนี่ยเป็น add-on ที่ทีมงานเขาเพิ่งจะ buff มานะครับ ซึ่งจริงๆก็น่าจะ buff มานานแล้วนะครับ น่าจะได้ 2 อาทิตย์แล้วเนาะ แต่ผมยังไม่ได้มาเล่นให้กับทุกคนดูเนาะ ซึ่ง add-on นี้นะครับผมต้องอธิบายก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ย add-on นี้นะครับจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อคุณปู่เลเวล2หรือเลเวล3นะ ผมจำไม่ได้นะครับ แต่คิดว่าน่าจะเลเวล2นะ แต่ตอนนี้นะครับทีมงานได้ลดลงนะครับ ก็คือจะใช้ได้ตั้งแต่คุณปู่เลเวล1เลยเนาะ ซึ่งผมคิดว่า add-on นี้น่าจะเป็น add-on ที่โกงที่สุดนะเวลานี้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า add-on ที่ผมว่านั้นมันจะมีความสามารถอะไรครับสำหรับ add-on ที่ผมพูดถึงนะครับก็จะมีชื่อ add-on ว่า Suffocating Grip นะครับ ความสามารถของมันนะครับจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะต่อสู้ชนะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 25%เลยนะ แต่ข้อจำกัดของ add-on นี้นะครับ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อคุณปู่เลเวล1เนาะ ซึ่งจริงๆก็น่าจะเป็น add-on ที่โกงที่สุดนะเวลานี้เลยนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะสำหรับ perk ที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้กับ Johnny นั้นก็จะมีตามนี้เลยนะครับ โดย perk แรกเนี่ยก็จะมีชื่อ perk ว่า Hearth Pie นะครับ ความสามารถของมันนะครับ หลังจากที่เราหายจากการติด stun เนี่ย เราจะ re stamina เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 80%เลยนะ เป็นระยะเวลา 15 วินาทีนะครับ และ perk ที่2นะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Surgical นะครับ ความสามารถของ perk นี้นะครับ เมื่อเราโจมตีเหยื่อเนี่ย เราจะได้รับเลือดเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 100%เลยนะ และ perk ที่3ครับ perk สุดท้ายนั้นก็จะมีชื่อ perk ว่า Blood Banker นะครับ ความสามารถของ perk นี้นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มการเก็บเลือดในตัวของเราเนี่ยได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ 30%เลยเนาะ ส่วนทักษะของ Johnny นั้นผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับ โดยเลเวลแรกเนี่ยผมก็จะมาฝั่งขวานะครับ ความสามารถของมันนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มแถบความสามารถเนี่ยให้เร็วขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 14%เลยนะ ก็คือเราจะสามารถใช้ skill ได้บ่อยขึ้นนั่นแหละครับ เพราะมันจะ reset เร็วขึ้นกว่าเดิมเนาะ ส่วนเลเวลที่ 2 นั้นผมก็จะมาตรงกลางนะครับ ความสามารถของมันนะครับ จะทำให้ Johnny เนี่ยตรวจสอบรอยเท้าของเหยื่อนะครับ ได้ไกลขึ้นกว่าเดิมนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 30%เลยนะ และเลเวลที่3เลเวลสุดท้ายนั้นผมก็จะมาฝั่งซ้ายนะครับ ความสามารถของมันนะครับ จะทำให้ Johnny เนี่ยตรวจสอบรอยเท้าของเหยื่อนะครับ ได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ 50%เนาะ ส่วน skill T ของ Johnny นั้นผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับ หากใครที่อยากเล่นเซตตามผมนะครับ ก็สามารถอัพตามผมได้เลยเนาะ และสุดท้ายครับคุณสมบัติด้านล่างนั้นผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับ โดยค่าความแข็งแกร่งหรือว่าแต้มสีส้มเนี่ยผมก็จะไปอยู่ที่บวก10นะครับ มันก็จะรวมได้อยู่ที่ 40 หน่วยเนาะ ส่วนเก็บเลือดนั้นผมก็จะไปอยู่ที่บวก12นะครับ มันก็จะรวมได้อยู่ที่ 28 หน่วยนะครับ และสุดท้ายครับ stamina นั้นผมก็จะไปอยู่ที่บวก10นะครับ มันก็จะรวมได้อยู่ที่ 40 หน่วยนะครับ โอเคครับหากทุกคนพร้อมที่จะไปรับชมในเกมแล้วนะครับฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับ กับ Johnny ที่ใช้ add-on คุณปู่ที่มีชื่อว่า Suffocating Grip มันจะมีโอกาสต่อสู้ชนะได้มากขนาดไหนครับ เกมแรกครับกับ Johnny ในด่าน Family House ครับโอ้เปิดมาเกมแรกนี่ก็ดีเลยเป็นด่าน Family House ครับผมชอบมากเวลาเล่น Family เนี่ยมาดูกันว่าเกมนี้ผมจะคิวได้กี่ตัวดีกว่า เดี๋ยวเราต้องรีบไปเก็บเลือดแล้วเติมเลือดให้คุณปู่ครับเราจะได้ใช้ออนของเราเนาะ สำหรับเกมนี้นะครับทีมของเราก็จะมีคุกแล้วก็ Hitchhiker เนาะ เกมนี้มีคุณลุงคุกนะครับมีตัว trap ถึง2ตัวเลยนะดีมากเราน่าจะเปิดประตูกันยากอยู่นะครับสำหรับเซอร์เนี่ย เดี๋ยวผมไล่เก็บเลือดก่อนละกันโอเคคุณปู่ตื่นแล้ว ยังไม่ได้เก็บเลือดเลยเก็บไปแค่ทางเดียวครับ เหมือนคุณลุงคุกก็เก็บเหมือนกัน เขาล็อกประตู โอเคคุกเก็บครับงั้นให้คุกเก็บแล้วกัน เดี๋ยวผมโซนเอง เกมนี้เซอร์เล่นยากครับถ้าเราโซนดีๆเนี่ยยังไงเซอร์ก็ออกยากนะ ขอพังประตูนี้ก่อนเลย มีใครขึ้นมาแล้วหรือเปล่าตรงนี้ เหมือนจะยังไม่มี อุ้ยตรงนี้ใครครับ Lelend เอาไม่ใช่ ไอ้คุกครับตกใจ นึกว่า Lelend เห็นเสื้อดำไง มั่วเกินเมื่อกี้เห็นมัน ชนไอ้นี่ครับ ชนไอ้กระดิ่งตรงเนี้ยไอ้กระดูกกระดิ่งเนี่ย ผมก็เลยคิดว่ามันคือ Lelend แต่แท้มันคือคุกครับเอ้า แล้วว่าตันทำไมวะเนี่ยไอ้ Hitchhiker ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาขึ้นมาแล้วหรือยังแต่ยังไม่เห็นใครเลยอะ เฮ้ยนั่นไง คุกสู้กับใคร Ana ครับ มันลงไปข้างล่างแล้ว เมื่อกี้มาไม่ทัน sorry คุณลุงคุก แล้ว Ana น่าจะเอา perk ที่แบบ ตันนานมาด้วยครับ เมื่อกี้ใครโดน trap Sonny ไอ Sonny โอ้โห เหลือ one hit อะผมว่าเหลือ one hit จริงๆ โอ้เข้าไปไม่ได้ด้วยครับเสียดายมาก เมื่อกี้ Sonny น่าจะเหลือ one hit นะผมตีไป5ฮิตครับ เสียดายมากโอ้โห เกือบไปแล้วนะ Sonny เดี๋ยวเราเติมเลือดคุณปู่แล้วกันครับเลเวล2นะ เกมนี้เขาน่าจะเล่นกันยากครับ เพราะว่าเรามีตัวโซนถึง2ตัวเลยนะครับ โอเคคุณปู่เลเวล2เลยครับ ตรงนี้มีใครขึ้นมาอีกหรือเปล่า ประตูเปิดขอปิดประตูก่อนแล้วกัน เหมือนจะยังอยู่ข้างล่างกันอยู่เลยนะครับ ขึ้นมายากสินะ คุกตีใคร อ๋อลงไปข้างล่างกันหมดแล้วเหรอ เหลือผมคนเดียวเนี่ยอ๋อไอ Sonny ทำอะไรครับผมเห็น นั่งทำอะไร ขอตีอีกที ขอตีอีกทีนึง ได้อีกทีหนึ่งครับ Johnny ขึ้นมาเมื่อกี้ เหมือนจะมีคนปีนด้วยอ่ะ อุ้ย Ana ไปจิ้มคุณปู่ครับ Ana ไปจิ้มคุณปู่ ตรงนั้นมีแถบ Hitchhiker นะ จะทำลายเหรอ จะทำลายเหรอ ไม่มีสเกลตีไม่แบบ ลำไม่ตึงเลยอ่ะ ไม่มีสเกลอ่ะ ถ้าเมื่อกี้มีสเกลนะครับ ผมบอกได้เลยว่า Ana ต้องตาย Lelend เปิดประตูทำไม เอ้า จู่ๆก็ได้คิว อะไรวะเนี่ย Lelend ไปโดนใครตีมาครับ น่าจะโดนคุกแน่เลย ผมตีไป2ฮิตครับ Lelend ตาย นอนตายเลย ตอนแรกคิดว่า Ana มาเปิดประตูล่อผมครับ เดี๋ยวเราเติมเลือดคุณปู่ก่อนครับ เลเวล2อีกรอบ เมื่อกี้เลเวล2แล้วแต่ Ana มาแทงไง โอเค คุณปู่เลเวล2แล้วครับ เฮ้ยอย่าบอกว่ามีคนออกไปตรงนู้นแล้วเหรอ ถามจริง มันไปไกลขนาดนั้นแล้วเหรอครับ น่าจะเป็น Connie ปะ Connie น่าจะเปิดไปถึงนู่นเลยครับ เดี๋ยวมันต้องมาจิ้มคุณปู่อีกแน่เลยอะ Ana เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงใครเดินอยู่ข้างหน้าผม ขอดมรอยเท้าหน่อยครับ แถวนี้มีหรือเปล่า เชือบ เหมือนจะยังไม่มี เหมือนจะยังไม่มีใครขึ้นมาครับ หรือไม่ก็ออกกันไปหมดแล้ว มีความเป็นไปได้ ประตูนี้ยังไม่เปิดครับ โอเค เหมือนใครจะตายอ่ะ Connie ตายครับ เกมนี้ก็จะเหลือ Ana กับ Connie นะ ซึ่ง Ana น่าจะอยู่ข้างล่างครับ แต่ยังไม่เห็นหน้า Connie เลยนะครับ ตรงนั้น Lelend สวย ใครตาย Ana ปะ น่าจะเป็น Ana ครับ เหลือ Connie คนเดียวแล้วไง เกมนี้ เดี๋ยวเราเติมเลือดให้คุณปู่แล้วกันครับ เก็บเลือดก่อน ไปเติมเลเวล3นะ เราจะเห็นออร่าครับ เวลาเขาเปิดประตูนะ ผมเติมอีกหนึ่งรอบก็น่าจะเลเวล4ครับ น่าจะเกือบเกือบเลเวล5นะ คุณปู่กินเลือดเร็วๆ โอเค คุณปู่เลเวล4เลยครับ เหมือน Hitchhiker จะบอกว่า Connie อยู่ข้างนอกปะ มีความเป็นไปได้ เดี๋ยวผมออกไปดู โอ้โห มันรอดแล้วปะน่ะ น่าจะรอดแล้วหรือเปล่า Connie มันอยู่ข้างนอกครับ หรือว่ามันมาโดดอ่ะ อ๋อ มันยังไม่ได้ปิดแบตครับ สวย โดด โอเค Connie โดดครับ ลงไปข้างล่าง เราต้องเก็บเลือดไปเติมน่าจะอีกสัก 40 หน่วยครับ น่าจะเลเวล 5 พอดี โอเคเลเวล 5 เลยครับ คุณปู่ maximum แล้วไง ตอนนี้คุณปู่ maximum แล้ว ตอนนี้โอกาสรอดน้อยครับ เหมือนจะนอนด้วย ผมลงมาเลยไง แต่ตรงนี้คือไม้เยอะมากครับ ไม่มี Leatherface พัง นอนอยู่ตรงนี้แหละครับ สองฮิตไปดิ สองฮิตไปดิครับ Connie เกมที่ 2 ครับกับ Johnny ในด่านแนนซี่เฮาครับ เดี๋ยวเกมนี้ถ้าผมเติมเลือดได้เร็วเนี่ย ผมจะลงไปข้างล่างเลยนะ เราต้องไปกดดันเขาหน่อย ถ้าเราไม่กดดันเขาก็จะเล่น safe เหมือนเกมเมื่อกี้ครับ เกมเมื่อกี้ Connie เกือบรอดนะ ดีนะ Hitchhiker เขาออกไปข้างนอกครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ทีมของเราก็จะมีซิซี่แล้วก็ Leatherface นะครับ ข้างล่างมี Leatherface นะ เพราะงั้น เขาก็น่าจะเปิดประตูยากกันอยู่ครับ เกมนี้ถุงเลือดอยู่ใกล้กันนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดี เฮ้ย อย่าบอกว่า Leatherface อยู่ได้แล้วเหรอ เหมือนได้ยินเสียงคนตายครับ ใช่ไหม เฮ้ย Leatherface ตึงเกิน Connie ตายครับ ผมไปเติมเลือดคุณปู่เลยแล้วกัน ซิซี่อยู่ในบ้านนะครับ Leatherface ยังอยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวผมเติมเลือดคุณปู่แล้วผมลงไปเลยดีกว่า โอเค คุณปู่เลเวล 1เลยครับ add-on ทำงานแล้ว Leatherface อยู่ข้างล่างตรงนี้นะ เดี๋ยวผมมาลงตรงนี้แล้วกัน มีใครขึ้นมาแล้วหรือเปล่า น่าจะยังไม่มีครับ เพราะเหมือนเกมนี้ Leatherface ก็จะตึงมาก เหมือนเซอร์เขายังไม่ได้เปิดประตูเลยนะ เอ้า เอ้า ตกใจ ตกใจ Ana จู่ๆก็มาสู้ แพ้ผมดิครับ ผมมี add-on ที่สู้ชนะ มีโอกาสสู้ชนะ 25% ไง คุณมาสู้คุณก็ตายเลย เมื่อกี้เหมือนเห็น Julie วิ่งมาด้วยครับ แต่เหมือนจะตายแล้วปะ ใช่ไหม เหมือน Leatherface จะ kill ไม่ใช่ครับ Leatherface มัน kill Leland ไป เมื่อกี้ Julie มันวิ่งมาตรงนี้ นี่ไงรอยเท้า ขอดมรอยเท้าก่อนเลย รอยเท้ามาตรงนี้ เฮ้ย เลี้ยวตรงนี้ครับ น่าจะออกไปข้างนอก แต่คิดว่าน่าจะยังไม่ได้ขึ้น รอยเท้าหาย มาตรงนี้ปะ เฮ้ยรอยเท้าหาย หายไปไหน ถามจริง อาจจะยังอยู่ข้างในนี้ครับ ปึ๊บ ผมว่ามันย่อว่ะ เอาตายละ เฮ้ย Leatherface เก็บ3ตัวตึงเกิน เกมนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เกมนี้ถึง2นาทีปะเนี่ย ถามจริง เกมที่3ครับกับ Johnny ในด่าน Nancy House ครับ สำหรับเกมเมื่อกี้นั้นคือ Leatherface ตึงเกินนะ เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เกมนั้นน่าจะประมาณ2นาทีนะผมว่า โอเคเดี๋ยวเกมนี้ผมต้องรีบเก็บ เลือดแล้วก็เติมให้คุณปู่ครับ เหมือนเซอร์เขาจะรีบครับเกมนี้ เมื่อกี้คือ Leatherface ตึงเกินอ่ะ ผมได้ kill ไปแค่คนเดียวนะ จู่ๆ Ana ก็วิ่งมาให้ผม kill งงเลย ตรงนี้มีเลือดไหมครับ โอ้โห เกมนี้เหมือนถุงเลือดจะเกิดแปลกๆนะ เกิดไม่ใกล้กันเลย ไม่โอเคเลยครับเกมนี้ สำหรับเกมนี้นะครับ ทีมของเราก็จะมีซิซี่แล้วก็คุกนะครับ เกมนี้ไม่มี Leatherface นะ เพราะงั้นข้างล่างก็น่าจะ ไม้เยอะครับ เขาน่าจะจุกสบายถ้าลงไปข้างล่าง เพราะงั้นเดี๋ยวผมอยู่ข้างบนนี่แหละ ไม่ลงไปหรอก ตอนนี้คุกอยู่ในบ้านครับซิซี่ก็อยู่ในบ้านเหมือนกัน เดี๋ยวผมเติมเลือดคุณปู่ก่อนแล้วกัน 85 ครับ น่าจะไม่ถึง1เลเวลนะ รอให้เพื่อนมาเติมครับ โอเค ไม่ถึง1เลเวลจริงด้วย ต้องรอให้เพื่อนมาเติมครับ เหมือนเพื่อนเขาเก็บไปในบ้านหมดละ มีคนมาเข้าแบตเตอรี่แล้วหรือยังครับ เหมือนจะยังไม่มีนะ ข้างล่างนี้เปิดหรือยัง ขอดูหน่อย ยังไม่เปิด น่าจะอยู่ในบ้านปะ มีความเป็นไปได้ครับ เหมือนเกมมันยังไม่สมบูรณ์เลยเนี่ย frame rate ผมจู่ๆก็คือ drop มาก ภาพมัน bug มั่วไปเลยเมื่อกี้ น่าจะ bug หรือเปล่า ในบ้านก็ยังไม่มีใครมาครับ ฟิลอยู่ในบ้านนะ เดี๋ยวเราไปเติมเรื่องปู่ก่อนแล้วกันครับ เพื่อนไม่เติม เพื่อนน่าจะเก็บไว้ในตัว ซิซี่อยู่แบต คุกอยู่ในบ้านครับ งั้นเดี๋ยวผมไปเฝ้าเจนแล้วกัน เดี๋ยวเติมเลือดคุณปู่ก่อน นั่นไงผมว่าแล้วเจนดับ โอ้โห กะจะมาเติมเลือดคุณปู่แป๊บหนึ่ง เจนดับแล้ว มันขึ้นไปข้างบนแล้วครับ Ana เดี๋ยวเราปล่อยให้เพื่อนขึ้นไปปะ Julie ไม่ใช่ Julie Connie น่าจะเจ็บมากครับ เพราะว่าเมื่อกี้เขาโดนคุกตีมา น่าจะโดดหรือเปล่า โอเคโดด เหมือนจะขึ้นไป2ตัวนะ Lelend กับ Ana ครับ แดนนี่อาจจะไปแบตหรือเปล่า เดี๋ยวขอเช็คก่อน นี่ไง ว่าละ ย่อทำไม ย่อทำไมครับ แล้วสู้ผมแพ้นะ นี่ไง บอกแล้วว่าสู้ผมแพ้นะครับ แต่ทำไม frame rate มัน drop วะเนี่ย อะไรวะ เกม จู่ๆเมื่อกี้ frame rate ก็ drop ครับ โอเค เก็บตัวแรกไปได้ครับกับแดนนี่ เดี๋ยวเรา start gen ก่อนละกัน Connie อยู่ข้างล่างนะ Leland อยู่ข้างบนครับ อันนาก็อยู่ข้างบนเหมือนกัน start gen ก่อน เมื่อกี้เหมือนผมเห็นใครเข้าบ้านไป ใช่ไหม หรือผมอาจจะมั่ว น่าจะเป็น Connie แน่เลย ประตูเพื่อนไม่ได้ปิดด้วยอ่ะ มันยังไม่เปิดนะ อันนาอยู่ข้างบนครับ น่าจะกลับ Leland นั่นแหละ Connie อาจจะไปเข้าแบต เดี๋ยวผมเติมเรื่องปู่ก่อนแล้วกันครับ เราค่อยไปเช็คในแบตนะ โอเค คุณปู่เลเวล2แล้วครับ ขอไปเช็คแบตเตอรี่หน่อย แบตเตอรี่มีคนเข้าแล้วหรือยังครับ เฮ้ย อ๋อ เมื่อกี้ศพแดนนี่ ตกใจนึกว่าใครอยู่ในป่า เหมือนจะยังไม่มีใครมานะ คิดว่าน่าจะไปข้างบนกันหมดเลยปะ มีความเป็นไปได้ครับ น่าจะอยู่หน้าบ้านกันหมดละ คุกก็อยู่ข้างบนครับ กับซิสซี่ เดี๋ยวผมอยู่ข้างล่างนี่แหละ เผื่อเขาแบบเข้าแบต อันนี้รอยเท้าใคร น่าจะเป็น Lelend ปะ อันนี้รอยเท้า Lelend ครับ Connie น่าจะไปเข้าแบต ขอเช็คหน่อย มีใครเปิดประตูแบตเตอรี่แล้วหรือยัง ก็ยังไม่มีใครเปิดนะ Connie อยู่ไหนเนี่ย อยู่ข้างล่างเหรอ งั้นเดี๋ยวผมไล่เก็บเลือดแล้วไปเติมแล้วกัน เราจะได้ใช้ add-on level ที่3ครับ เมื่อเซอร์เปิดประตูเราจะเห็นออร่านะ เมื่อกี้เหมือนมีคนอยู่ข้างในบ้านป่ะ 1ตัวครับ แล้วก็ข้างล่าง1ตัว แต่ซิสซี่อยู่หน้าบ้านนะ เขาน่าจะไม่หลุดออกไปครับ แต่เมื่อกี้เหมือนมีใครจะไปเตะ gen ป่ะ เหมือนผมได้ยินเสียงคนวิ่งอ่ะ จริงๆด้วย Connie เหรอ มันเปิดประตูแล้ว ขอตีหน่อย เจอผมลำเจอผมลำ Connie เจอผมลำไง4ฮิตตึงๆครับ สวยงามเก็บตัวที่2ไปได้สำหรับน้อง Connie บอกได้เลยว่าถ้าเจอ Johnny อย่าวิ่งทางตรงครับถ้าวิ่งทางตรงแพ้แน่นอน มันตีแรงมาก Johnny อ่ะ อันนา ทำอะไรครับเมื่อกี้อยู่ข้างบนไม่ใช่หรอมันสู้ผม โอ้โหแพ้ว่ะ น่าจะอัพ ค่าความแข็งแกร่งมาเยอะแน่เลยอันนา กดเร็วมากเลยครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้ มีสตันด้วยปะเนี่ยโอ้โหยาวนานยืนต่อไปนะยืนไปเลย 3,000 ปี มันไปนู่นแล้วซิซี่วิ่งมาทำไมเนี่ย ไปจิ้มคุณปู่ครับ ผมคิดว่าน่าจะโดด เอ้าแล้วยืนทำไมอ่ะหลุดเหรอ นาหลุด อ๋อไม่ใช่ นึกว่านาหลุดผมว่า Lelend ก็น่าจะ อยู่ข้างล่างปะหรือว่าเข้าแบตอันนาตายครับ Lelend อาจจะยังอยู่ข้างล่างหรือเปล่า อยู่นี่ไงไม่ได้อยู่ข้างล่าง เอ้าจู่ๆก็ได้คิวอีกแล้วตีไป3ฮิตทำไม Lelend ไม่ยอมวิ่ง ถ้าวิ่งเมื่อกี้แล้วโดดน่าจะรอดนะ แต่เขาไม่ยอมวิ่งเองนะครับ เกมนี้ผมเก็บไปได้3ตัวเลยนะ ตึงเกิน
I saw something sitting on your bed.